มันไม่ปั๊ม
มันไม่ยอมให้
นะ
ส่งไปแล้ว
ผม ไม่รู้เท่าไหร่อ่ะเนี้ยไม่รู้ว่าปีอะไร
ผมไม่แน่ใจว่าปี
พอพี่บอกพ่อโอภาสีอ่ะผมก็เลยนึกในใจว่า
โอภาสีแน่นอน เก็บไปแล้ว
98ท่านเสียแล้วอ่ะแล้ว15ท่านจะอยู่เสกได้ไหมอ่ะพี่ อันนี้ไม่ใช่ทองคำนี่พี่
ทองคำฮะลองแกะ
โค้ดไม่ใช่โค้ดต่อไงโค้ดเป็นโค้ดหลอก
ดูข้างหลัง
ผมกำลังเรียนที่ว่าโค้ดมันเป็นโค้ดหลอก
อ๋อเหรอฮะ
มันไม่ใช่โค้ดตอก
ดูตอนที่นั่นเหมือนคมมากเลย
อ่ะพี่ดูตรงโค้ดว่าคมไหม เห็นไหมมันเป็นโค้ดหลอก เห็นไหมโค้ดไม่ใช่โค้ดตอก
อย่างนี้
เราถ้าเราเข้าใจวิธีการผลิต ใช่ไหมครับ
อืม
ว่าการผลิตเนี่ยเขาตีเหรียญมาไม่มีโค้ด
ครับผม
เขาทำโค้ดมาตอกทีหลัง
อ่าฮะ
แต่ของเก๊เนี่ย มันไปถอดจากที่มีโค้ดแล้วมันก็เลยติดโค้ดมาด้วย ฉะนั้นของเก๊มันก็เลยเป็นโค้ดหล่อในตัว เพราะเวลาไปกดยางมามันต้องติดโค้ดมาด้วย
แล้วตรงสังกะสี
คือเมื่อเป็นโค้ดหล่อ มันเป็นวิธีการของพระเก๊อยู่แล้ว ถ้าเป็นพระแท้ก็คือโค้ดตอกทีหลังแล้วมันจะอยู่คนละที่ แต่ถ้าพระเก๊นะโค้ดมันอยู่ตรงไหนมันอยู่ที่เดียวกันหมดเลยเพราะมันหล่อมาจากไอ้ตัวที่มันตัวแม่ที่มันต่อโค้ดมา
อ๋อใช่
นะประมาณถ้ารู้วิธีการผลิตก็จะเข้าใจเรื่องเหล่านี้ ไอ้ที่ถึงยุคมันจะไม่ค่อยถึงเลยนะพี่
อืม อย่างนี้ไม่ถึงยุคเหรอ
นะ
อย่างเงี้ย
มามีอะไรให้ผมดูอีก อันนี้แท้เนี่ยแต่เป็นผ้าใหม่ อันนี้ไม่ใช่ทองคำนะอันนี้กระไหลทอง
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าใช่เอาเท่าไหร่
ผมเป็นคนเช่าเอง
เท่าไหร่
ตอนนั้นเช่ามาหลายปีแล้วประมาณสัก ตอนนั้นทองคำ8,000เช่ามา ตอนนี้ทองคำมันขึ้นแล้ว
ลงแกะหน่อย อันนี้ไม่ค่อยมีราคาผมมีเยอะ
อ๋อ
ครับเอาแบบที่แบบว่ามีราคาก่อน เช่ากันแบบมีราคาพวกนี้ไม่ถึง ไม่ถึง ไม่ถึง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 
ไม่ ว่ายังไม่ถึงอีกเหรอ
ก็ไม่ถึงครับ
อืม
ไม่ถึง เอาพระกุองค์ใหญ่มาที พระกุเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้เนี่ยผมเอาราคาประเมินให้เลย50,000 เอาแค่เนื้อทองคำนะฮะ
หนักเท่าไหร่ฮะ
น้ำหนักประมาณบาท
ประมาณไม่ได้เลยพี่
เพราะตอนนั้นพี่ไปเช่าที่วัดเลยอะไรเงี้ยพี่ บาท
40,000ได้ไหม ไม่รู้ด้วยไม่ต้องประกันด้วยเพราะว่ามาตรงนี้แล้วก็ซื้อได้เลย พระอันใหญ่อะที่ซื้อไปอะ เฮ้ยป้านักลินมาทำไม ฮะ ป้านักลินกิ่งศักดิ์มาไหม ไม่ปั๊มอ่ะนี่ มันไม่ปั๊ม
พรุ่งนี้เอาไง
นะ
เข้าศิลาทองแดง
ผม ไม่รู้เท่าไหร่อ่ะเนี้ยไม่รู้ว่าปีอะไร
รู้สึกจะผมไม่แน่ใจว่าปี
พอพี่บอกพ่อโอภาสีอ่ะผมก็เลยนึกในใจว่า
โอภาสีแน่นอนเช็คมาแล้ว
98ท่านเสียแล้วอ่ะแล้ว15ท่านจะอยู่เสกได้ไหมอ่ะพี่ เนี่ยถ้าเกิดว่าแท้ต้องเนี้ยแบบเนี้ย ใช่ไหมพี่บอกผมพ่อโอภาสีก็ปี15 98ท่านไปแล้วผมก็เลยไม่รู้ว่าท่านเสกยังไง
ปี
มา อ่ะเอาตรงนี้พี่ ได้แน่นอนเห็นไหมเนื้อแบบนี้ถ้าแปลงร่างเป็นนางพญาก็แท้เลย แปลงร่างเป็นซุ้มกอก็แท้เลย ครับ ต่างกันเยอะไหมครับระหว่างอันนี้กับอันนี้
อันนี้มันแห้งเก่านะ
ใช่ก็ถ้าดินพันปีก็ต้องเป็นแบบนี้หมดนะครับ
แต่นางพญาไม่ถึงพันปีเนี่ยฮะ
ก็เอาว่า500 ปีก็จะแบบนี้หมดนะครับ แต่แบบนี้100 ปียังไม่ถึงแน่นอน
อ๋อฮะ
ใช่ไหมฮะ เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยเป็นเนื้อนี้ก็แท้โทษนะครับ ต่างกันเยอะไหม
ต่างกันเยอะ
โอเคถ้าเรา
อันนี้สว่างสว่าง
มีเก่าเห็นนะเราจะเปรียบเทียบได้ครับ ครับ อ่ะสององค์นี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้70,000ได้ไหม ทั้งหมดเลยเนี่ยมันไม่ต้องนั่นเลย
อันเนี้ย เอาง่ายๆนะอันเนี้ยขายได้400นี่คือเรื่องจริงมันจะมีบล็อก อุลงกับอุขึ้นอันนี้อุลง
อ่าฮะ
ธรรมดาถ้าอุขึ้นนิยม
อันนี้ก็แถมมาได้ไงอ๋อเนี่ย
อันนี้พระขายได้1,000 กว่าบาททองน่าจะประมาณสัก 3,000 กว่า อันนี้เขาเรียกว่า ไอ้รวยทรัพย์ เฮงแสนเฮง เฮงแสนเฮงออกพร้อมรวยทรัพย์เรียกทรัพย์
อ่าฮะ
เฮงแสนเฮงเนี่ยจะเป็นพร้อมสังกระจาย
อืม
รวมพุทธคุณมันจะมีสองหน้า มันจะมีหน้ายิ้มกับหน้าไม่หน้าจู ขุมทรัพย์กับเจ้าทรัพย์ ถ้าอันเนี้ย40,000ผมซื้อได้เลยน้ำหนักทองเท่าไหร่ไม่ต้องสนใจคืนกรอบเงินให้ด้วย ครับ เรียกตังมา
50,000จบ
มันจะไม่รอดเลยดิครับพี่ 45,000แล้วกัน
อ่ะเดี๋ยวนะ
โอเค
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา 100 บาท
เปิดตัวแอป SK Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน 100%เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
SK Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ SK เช็คพระหรือสแกน QR Code ได้เลย
อันนี้เท่าไหร่ครับ
ผมตีไว้50,000ก็บวกได้เลย
สองอันนี้ไม่เอา แยกเป็นอันนี้เท่าไหร่ครับ
15,000ได้ไหมครับ
พระขายได้หลักพัน ทองก็อยู่มาตั้ง อันเนี้ยมันไม่ใช่ทองของเขาไปเอาทอง ไอ้ที่มันใส่ในพวกล็อกเก็ตต่างๆมา
อาจารย์ว่าเท่าไหร่ อาจารย์ว่าดิ
ผมต้องอธิบายก่อนพี่จะได้เข้าใจ
ครับ
ผมว่าสัก5,000นี้น่าจะซื้อได้นะ
สักหน่อยได้ไหมครับมาไกล
อย่าเลยเชื่อผมเถอะผม
และย่อยๆเหรียญย่อยๆซื้อไหมครับอาจารย์
พอที่ ผมได้ยินแล้วมาผมได้ยินแล้วพี่มาไกลเนี่ยเรื่องของเรื่องเนี่ย
ครับ มาจากแพร่เลยนะครับม่วนด้วย
ผมยืนต้องเรียก แต่ถ้าเราดูพระเป็นเราจะมาแล้วคุ้ม
ครับ
สาธุแต่ถ้าเราดูไม่เป็นเนี่ยเราจะมาแล้วเราไม่คุ้ม
ครับ
ครับ ย่อยๆเท่าไหร่ครับ
ย่อยๆเอาหมดเลยไหมครับ
เอาตรงนี้ก่อน
เดี๋ยวอาจารย์วางทีเดียวเลยครับย่อยๆอ่ะ
ใช่
ครับ
ย่อยจริงนะ
ครับ
ไม่ได้แกล้งย่อยด้วย
ครับเข้าใจครับอาจารย์ เอาที่พอเราได้ขาย
3 องค์แล้วกัน
3 องค์
ครับ
อันนี้เท่าไหร่ครับอาจารย์ให้เท่าไหร่5,000
ใช่
อันนี้ครับ
เอาเลย
2,000
อ่ะได้อยู่อ่ะเป็น 7,000
ครับผมครับ
อ่ะโอเครู้เรื่อง
ครับ แล้วตัวนี้
นะผมดูเครื่องมือแกะผมไม่ค่อยชอบ
2 องค์นี้